ดี๋ยวนี้อัปเดตเพิ่มเติมครับน้องหน่วยครับ
จ้า
แม่คอแม่หลักเฮาครับอันนี้เป็นลูกชายลูกสาวครับ
ตัว ลูกซ้ายจ้ะ
ลูกชายเนาะเดี๋ยวให้น้องหนุ่ยแนะนำพี่น้องเฮาครับแม่นี่ซื้อยังครับน้องหนุ่ยครับ
จ้ะ ตัวตัวนี้ชื่อแม่มิมจ้ะ แม่มิม เป็นควายเราเก่าอยู่นี่จ้ะเป็นควายที่เกิดอยู่นี่เลย
อืม
อันนี้เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเอ็ดจ้ะแม่มิม
สูงร้อยสี่สิบเอ็ด
จ้ะ
นะครับอายุแม่เพิ่นแม่มิมนี่หลายปานใดครับ
ประมาณลูกที่ลูกที่ห้าจ้ะตัวนี้
ลูกที่ห้าเนาะ
จ้ะ
พ่อครับเป็นเป็นตัวที่ว่าเฮาอันไปถ่ายคลิปที่แล้วที่ว่าเพิ่นอยู่ต้นไม้บ่ที่เพิ่นนอนน่ะแม่นบ่
ท้องใหญ่
อ๋อครับพี่น้อง
เนี่ยจ้ะลูกสามเดือน
น่าจะสามเดือนที่ผ่านมาครับพี่น้อง
จ้ะลูกสามเดือน
ลูกสามเดือน
เกือบร้อยเกือบร้อยยี่สิบแล้ว
โอ้แต่ว่าแข้งขาเพิ่นยาวอีหลีเด้ครับ
จ้ะ ควายสามเดือนสูงร้อยยี่สิบจ้ะ
อืม
ก็ถือว่าเพิ่นก็ส่งลูก ผ่านในระดับหนึ่งอยู่ลูกเพิ่นชื่อน้องเสาเอกจ้ะ
น้องเสาเอครับพ่อพ่อใดก่อนนะ
จ้ะ พ่อเจ้าปานเพชรจ้ะเป็นพ่อคุ้มฝูงเก่าอยู่นี่แต่ว่ามีใบให้พร้อม
อ๋อ อ๋อปานเพที่เฮาส่งเฮาเบิ่งในคลิปตอนที่ว่าพ่อพ่อแบ่งแล้วเนาะ
จ้ะอยู่อยู่บุญเลิศฟาร์มควายงาม
อยู่เลยบ่อยู่เมืองเลยบ่ฮะ
อยู่ อยู่ด้านขุนทดจ้ะ
ด่านขุนทดเนาะอ๋อ
จ้ะ
โอ้ตัวนี้อนาคตไกลกัน
เสาเอกน่ะจะสูงคักอยู่จ้ะ
มักความสูงเนี่ยครับความยาวเนี่ยครับเนี่ยน้องเสาเอกเนี่ยครับเปิดแบ่งให้กันน้องหน่วยบา
เปิดจ้ะแม่กับลูกจ้ะ
แต่ว่า อ๋อแม่กับลูกเนาะ
จ้ะ ตัวนี้ก็จะเปิดแบ่งปันให้พี่น้องคือกัน อันนี้ก็ผู้ใดเร็วก็ได้จ้ะควายแม่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดกับลูกซ้ายไว้ สามเดือนจ้ะน้องเสาเอก
สามเดือน ครับน้อง
อันนี้คือบ่ได้โกงอายุแต่ว่าเขาสูงซื่อๆเพราะว่า
ครับ
ถ้าผู้ใดเบิ่งบ่ทันก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าได้จ้ะ
แม่นครับเบิ่งคลิปเก่าได้เลยนะครับที่เปาโทนลง
ค่ะ
นะครับช่วงนั้นหากาหากาคอดช่วงนั้น
ค่ะ
อาจจะได้บ่ฮอดอาทิตย์ประมาณนี้
ได้สองมือจ้ะตำ
สองมื้อเนาะ
จ้ะ
เพิ่นยังย่างนั่นอยู่
ค่ะ
โยเกียเกียวเนี่ยครับพี่น้องโอ้ยยาวขนาดเลย นะครับแม่เพิ่นก็ได้ความอ่างความหนาความลึก
จ้ะยาวพร้อมจ้ะแม่นี่
นะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์ควายไทยคือวงเขาเพิ่นงามขนาดเลยครับพี่น้องลักษณะควายแบบนี้คือเขาต้องอนุรักษ์ไว้
จ้ะ
นะครับ
กินเก่งพร้อมจ้ะแม่มิมนี่
นี่ครับ ถ่ายนะนะครับ เชื่อนี่พี่น้องก็อยากฟังราคาอยากชมราคาแล้วครับพอครับน้องหนุ่ยครับ
แม่มิมนี่จะเปิดแบ่งปันแล้วจ้ะในราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันจ้ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันโอ้ครับพี่น้องครับราคานี้
จ้ะ ทั้งแม่ทั้งลูก
หาใส่บ่ได้แล้วครับเปล่าเด้อครับ ผู้ใดเร็วกับผู้นั้นได้เนาะ
อันนี้คือปันเอาพี่เอาน้องจ้ะขายไปแล้วก็ยังยังติดตามคือเก่ายังแบบว่าเป็นพี่เป็นน้องกันบ่ได้ขายแบบว่าเอากำไรหลายแล้วแล้วเบิ่งหน้ากันบ่ติดจังซี่แหมจ้ะ
ติดตาม อืมโอ้นี่แหละครับพี่น้องครับหัวใจสำคัญของการเลี้ยงควาย คือ เลี้ยงเอาพี่เอาน้องครับเอาหมู่เอาพวกเอาเพื่อนฝูงนะครับพี่น้อง
จ้ะ
มีแต่ความหักแบ่งให้กันนะครับ เอาตาค่าเลี้ยงดูหน่อยๆเนาะเอาบ่หลาย
จ้ะ
นะครับ
เพื่อเพิ่นไปต่อได้จ้ะเพิ่นซื้อไปแสนห้าตัวนี้ลูกมาก็น่าจะขายได้หลักแสนคือกันจ้ะ
โอ้
<laughs> ถ้าใหญ่มา
ขายตะลูกก็ได้
ก็ จะได้มีกำลังใจเลี้ยงจ้ะ
ได้แม่ฟรีแล้วเนาะมีกำลังใจแล้ว
จ้ะ
ตอนนี้แม่เพิ่นเฮาทับไปยังครับ
ยังบ่ทันได้ทับจ้ะกะว่าจะทับเจ้าเพชรตะวันล่ะจ้ะ
ยังเนาะ อ๋อครับ ครับ
ถ้าพี่น้องมา กะฝากทับเจ้าเพชรตะวันได้จ้ะถ้าแม่นซื้อไปนะจ้ะ
ราคานี้เฮาเฮาทับให้แล้วก็นำไปได้เลยบ่เพชรตะวัน
คุยกันได้จ้ะ
หรือว่าอีกราคาหนึ่งเลยคุยคุยค่อยคุยกัน
คุยกันได้จ้ะถ้าแม่นถ้าแม่นซื้อกะเฮาทับให้ได้อยู่แล้วจ้ะ
ทับไปได้อยู่แล้วทับฟรีแล้วครับ
แต่ว่าต้องลองเบิ่งก่อนว่าเพราะว่าเพชรตะวันยังบ่เคยยังบ่เคยผสมจ้ะ
<laughs> อ๋อครับ
กะว่าจะให้แม่นี่ล่ะจ้ะเฮาจับสัตว์เพิ่นอยู่เพิ่นขึ้นสองรอบแล้วเพราะว่าเฮาบ่ทันได้มีควายผู้รอเจ้าเพชรตะวันพอดี
ครับ โอ้ราคาดีหาใช้บ่ได้เด้อครับพี่น้องครับ
เนี่ยจ้ะควายสามเดือน
เลยก็ฝากพี่น้องเฮานะครับ ผู้ใดเร็วก็ได้ครับ
ค่ะ
พ่ออีพ่อย่างวนอีกรอบนะครับแล้วก็เอาเพิ่นประจำการเลย นะครับพี่น้องเห็นแล้วอยากเบิ่งความงามรอบลำโตจังซี่นะ
อ๋อลืม
แต่ว่า บ่าวโทนว่าคือสิตัดสินใจบ่ยากดอก <laughs>
จ้ะอันนี้ลืมบอกหางเพิ่นคดหน่อยนึงแล้วจ้ะ
อ๋อครับผม
จ้ะ ลูก หางคดหน่อยนึง
ลูกลูกลูกชายเนาะห่างเป็นคดหน่อยนึง
จ้ะ
นี่เฮาชัดเจนกับพี่น้องเอฟ
เนี่ยจ้ะพี่ต้นมาทายทายให้เบิ่งก็ได้จ้ะให้ทายให้พี่น้องเบิ่งก็ได้
ซี เฮาทุกคนเลย นะครับ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งพร้อม
ตอนนี้เฮากะเข้าเฟือกเพิ่นอยู่แต่ว่ามันก็บ่น่าเกลียดจ้ะ
อ๋อครับ
คิดว่ารักษาได้อยู่เพราะว่ามันเข้าเฟือกเอา
ครับผมโอเคครับ คอยมาเบิ่งตัวจริงเนาะ
จ้ะ
ครับพี่น้องมักอีเดียก็มาเบิ่งมาชมตัวจริงได้เลย
จ้ะ
นะครับ โอ้มักมักมักครับแม่เนี่ย
เอาตัวใดก่อน
เขาก็สวยเขาเขาอุ้มบาดใหญ่เลย
จ้ะ จ้ะ
นะครับน่าอนุรักษ์ไว้ครับแม่ตัวนี้ครับ
เป็นควายกินเก่งจ้ะกินบ่เลือกพร้อม เป็นควายโบราณ
ลูกที่สี่ที่หาแล้วบ่ครับก็สิประมาณจักปีครับพ่อน้องหน่วยฮะ
จ้ะ น่าจะประมาณสิบปีเก้าปีสิบปีจ้ะ
สิบเนาะ สิบปีเก้าปี ค่อยเราเก่าครับ
จ้ะ
ค่อยเราเก่า
ขี่ได้พร้อม
ขี่ได้พร้อม
จ้ะสมัยก่อนที่ว่า
อืม
เลี้ยงก็คือขึ้นตรงนี้ขี่เลย
ครับ โอเคครับอ่ะไปเทนี้เบิ่ง
ตัวนี้จ้ะ
สมาชิก ครับในฟาร์มเฮาเพิ่มเติมครับ
จ้ะ
โอ้นี่ก็สายตางครับพี่น้องป๊าดยาวสูงขนาดเลย
สายต่างจ้ะ ตัวนี้เป็นควายสาวจ้ะ ควายสาว ฟันคู่ที่สองจ้ะ
ฟันคู่สอง
ประมาณสามปีหน่อยๆจ้ะ
จะสามปีเนาะ
ค่ะ ตัวนี้ชื่อน้องช่อฟ้าจ้ะพี่โทน
น้องช่อฟ้า นะครับตอนนี้เพิ่นประจำการอยู่ฟาร์มมาโดดยังครับน้องหนุ่ย
โดนโดนแล้วจ้ะน่าจะเกือบน่าจะเกือบเกือบปีแล้วมั้งจ้ะ
อ๋อเกือบปีแล้วเนาะ
จ้ะ
นะครับ
ตอนนี้เราสูงร้อยห้าสิบแล้วจ้ะ
โอ้ความสูงร้อยห้าสิบแต่ว่าบ่แม่นลูกเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นควายแม่สาวอยู่เนาะอันนี้
จ้ะ ตัวนี้เรา
ครับมาเลย
เรามักมาเล่นน้ำพีเรา
อืม ตัวนี้ลูกลูกแม่ได้ครับลูกตัวนี้ป่ะ
จ้ะ
อ๋อนี่ครับอันนี้แม่เพิ่นได้ครับนี่ครับพี่น้องที่ยางวนไปวนมานี่แหละเพิ่นห่วงลูกเพิ่นเนี่ยครับแต่ว่าลูกเพิ่นบ่แมนบ่แมนตัวนี้
จ้ะ
นะครับตัวนี้ความงามที่เฮานำเพิ่นมาพัฒนาครับอ่าแม่ตัวนี้
ตัวนี้เป็นควายที่ว่าเพิ่นหัวโหนกงามอะจ้ะเด่นๆเลยคือเพิ่นหัวโหนกหน้าหน้าเป็นตัวแม่หน้างามเพิ่นเพิ่นเป็นควายพามาจากควายมูร่าแล้วเขาเพิ่นเริ่มเป็นควายไทยแล้วจ้ะแล้วก็โครงสร้างจากความสูงกะว่าเอามาใส่กับควายไทย
อืมครับ
เพราะว่าควายตัวนี้นั่นคิดเบิ่งว่าตอนนี้ก็ร้อยห้าสิบแล้วจ้ะส่วนสิบลูกสองลูกสามน่าจะโอ้ไปได้ไกลจ้ะควายตัวนี้
ลูกออกมานี่ต้องเก่งกว่าแม่เพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับเพราะแม่เพิ่นก็ร้อยห้าสิบแล้ว
เพราะว่าตอนแรกเขาผสมแล้วผสมกับเจ้ากึ่งก่อนหน้านี้พอเขาขายไปแล้วเขาก็คิดว่ามันติดพอมาตรวจท้องบ่ทันได้ติดจ้ะ
อืม
ตอนนี้ก็เลยเป็นท้องว่างอยู่
ท้องว่างอยู่เนาะ
จ้ะรอจับสัตว์จ้ะคือกัน
รอจับสัตว์รอผสมนะครับเร็วๆนี้นะครับทีนี้ไปเที่ยวพี่น้องเห็นคลิปชมคลิปแล้วนี่น้องหนุ่ยก็ไปแบ่งน้ำบ่
จ้ะ เปิดอยู่จ้ะ
เปิด
เปิด
ไว้ที่เท่าไหร่ครับ
<laughs> เปิดไปเท่าใดล่ะเฮ้อ
<laughs> แล้วได้พอ
อันนี้ก็เพื่อพี่น้องไปต่อก็จะเปิดสูงจักหน่อยจ้ะเพราะเขาสูงร้อยห้าสิบท้าย
ครับ
สูงคักแล้วเปิดไว้สามแสนเก้าจ้ะ
สามแสนเก้าหมื่นครับพี่น้องครับราคานี้ต่อรองได้พร้อม
จ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับเพราะว่าพี่น้องช่วงนี้ก็หันมาพัฒนาสายต่างเพิ่มเนาะ
จ้ะ
ว่าพัฒนาไปเร็วๆนะครับ
จ้ะ แล้วนี่ฮู้จักความพร้อมจากควายตัวนี้
ที่สำคัญคือเพิ่นเป็นควายแม่สาวพร้อม
จ้ะ
นะครับอนาคตไกลครับพี่น้องเดี๋ยวน้องหนุ่ยย่างบนนะเบิ่งถ่ายเพิ่นนะครับเท่นี้ครับ
ได้จ้ะ
ว่าแต่ว่าถ่ายเพิ่นงามงามครับ
มาลูกมาลูกมา
ถ่ายงามงามเนี่ยครับโอ้หมักหนาเลยครับถ่ายก็ได้นะครับ
ควายมูล่าเขาจะช่วงเป็นสาวเขาจะบ่ค่อยอ้างจ้ะต้องรอให้เขาท้องก่อน
จ้าโอเคสนใจก็โทรหาน้องหนุ่ยได้นะครับพี่น้องครับ
จ้ะ
เบอร์โทรใต้คลิปครับโทรหาได้เลยนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือเฮาเน้นให้มาเบิ่งมาชมตัวจริง
จ้ะ
นะครับมาต่อรองกันอยู่ฟาร์มเฮาพี่ละ
แม่นจ้ะ
นะครับ
จะเปิดแบ่งไปไหมพี่โทนให้มันสิได้เลี้ยงแบบเต็มที่
อืม <laughs> เห็นบ่เดี๋ยวดูแลฟาร์มเต็มที่นะ
<laughs> เพราะว่าสิเฮ็ดพ่อพันธุ์จ้ะ
พี่เพิ่นสิบ่ได้เกี่ยวหญ้าหลายแม่นบ่แม่นบ่ครับพี่
จ้ะ มันสิได้อาบน้ำอาบหยังแบบว่าเพราะว่ามันสิได้
<laughs> ไปแล้ว เห็นบ่
มันสิได้เฮ็ดประกวดมันเลยต้องต้องเลี้ยงละเอียดจักหน่อย
อืม โอเคครับเอาบัดนี้อัปเดตแม่ค้าแม่รักเข้านะครับน้องหนุ่ยเพิ่นซื้อยังครับแม่นี่ครับ
จ้ะ แม่นี่ชื่อแม่ตุ้ยนุ้ยจ้ะแม่ตุ้ยนุ้ยเป็นสายเพชรอุดร
แม่ ครับสายเพชรอุดรอายุส้นสูงเพิ่นครับ
ตอนนี้ลูกที่ลูกที่สามในท้องจ้ะ
ลูกที่สามกับ
ความสูงร้อยสามสิบห้าจ้ะ
สูงร้อยก็พอได้ไปครับในท้อง
ช้างชุมแพจ้ะเป็นลูกของช้างอุดรช้างชุมแพกับค่าตัวล้านห้าคือกัน
อ๋อ อ๋อ โอ้ครับบ่ธรรมดาครับดาวรุ่งคือกันครับช้างชุมแพก็ได้
จ้ะช้างชุมแพตอนนี้ย้ายไปทางกาฬสินธุ์แล้วจ้ะแต่ว่าตัวนี้ผสมจริง นุ่ยมีคลิปเอ่อนุ่ยมีรูปตอนไปผสมให้แล้วก็
อืม อ๋อมีรูปมีคลิปชัดเจนเลยมีใบเลย
แล้วก็มีใบพร้อม
ถ้าถ้าเห็นคลิปนี่คือจบเลยครับพ่อ
ค่ะแล้วแล้วก็ตรวจ
<laughs> คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับช้างชุมแพ
แล้วก็ตรวจท้องแล้วพร้อมตัวนี้ก็ตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ว่าเป็นลูกช้างชุมแพจ้ะ
อ๋อครับ
เพราะว่าเขาจะคัดแต่ควายที่แบบว่า มันพัฒนาแท้ๆนะจ้ะเขาก็เลยต้องสืบที่ไปที่มาก่อนที่เขาจะนำเข้าฟาร์มเพราะว่าถ้าเขาบ่สืบที่ไปที่มาถ้ามันเป็นใบปลอมมันสิเสียเวลาในการพัฒนาจ้ะ
อืมครับแมนแมนแมนครับน้องหนุ่ย
ตัวนี้ทรงลูกดีจ้ะจะครบทุกส่วนเลยจ้ะควายตัวนี้ท้ายหาง ความอ่าง
ท้ายหนาหางยาวนะครับเนาะ
จ้ะ
ครับลำตัวเพิ่นสวยครับสมซื่อเพิ่นเลยเนี่ยครับ
แม่ตุ้ยนุ้ย
แม่ตุ้ยนุ้ยครับสมซื่อเพิ่นเลย
เราเพิ่งหัดกินอาหารได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยจ้ะ
อ๋อ
<laughs> ลูกหัวกระแบงเพิ่นไป
แล้วก็แบ่งลูกลูกเพิ่นแบ่งไปอันหลายปานใดครับลูกเพิ่นตัวผู้ตัวแม่
จ้ะ ลูก แบ่งเอ่อ แบ่งไปบ่หลายจ้ะเพราะเป็นตัวผู้เขาแบ่งเพิ่นแบ่งปัน
อ๋อ ครับผม
หลัก หลักหมื่นอยู่จ้ะ
จ้า เพราะว่าอยู่นี่คือราคาแบ่งปันทุกตัวเลยครับตัวผู้ตัวแม่เฮาแบ่งปันในราคาเกษตรกรเลย
จ้ะ เขา เวลาเขาแบ่งเขาจะคำนวณว่ามันเป็นตะไปต่อได้บ่ถ้า
อืม
ถ้าเขาแบ่งสูงแม่นอยู่เขาได้เงินหลายแต่ว่าผู้เพิ่นไปต่อเพิ่นสิซังเราในในอนาคตจ้ะ
โอ้โหจะได้ก็ฝากพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เจ้าของพอเจ้าของกัน ทุกคนเลยครับที่ขายเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าขายแล้วนี่ต้องต้องคิดว่าคนที่นำนำไปพัฒนาหรือว่าเจ้าของใหม่เนี่ยไปต่อได้เนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
นะครับ
ถ้าเพิ่นไปต่อได้มันก็มันก็ม่วนจ้ะเวลาเราเลี้ยงควายมันก็จะได้หมู่ถ้าเกิดว่าเพิ่นไปบ่ได้มันก็เพิ่นก็จะท้อนำจ้ะในการพัฒนา
สุดยอด นักกีฬากับเพิ่นสิก็สิ มองเห็นเฮาเนาะอนาคตต่อไปถ้าเพิ่นไปต่อได้ก็สิคิดฮอดเฮา
จ้ะ จ้ะ
นะครับ
ตัวนี้ก็เปิดไว้อยู่อ่าหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันจ้ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับพี่น้องครับ
จ้ะ ประกันท้องหกเดือนจ้ะ
ประกันทองหกเดือนกับช้างชุมแพ
จ้ะ
ช้างชุมแพก็เป็นทายาทของช้างอุดร
จ้ะออกมาจากคอกช้างชุมแพนั่นออกมาจากคอกพี่พี่เดียวลูกทุ่งฟาร์มเลยจ้ะ
จ้า
ถ้าผู้ใดบ่บ่ฮู้ว่าช้างชุมแพเป็นตัวจั่งใดก็ลองเข้า YouTube เบิ่งได้จ้ะ
ค้นหาได้เลยช้างชุมแพเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ฝ่าวนะครับพี่น้องครับ <laughs> ตัวนี้การนานนั้นไปพัฒนาอีกตัวนึงครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับ
เราได้ทุกส่วนจ้ะตัวนี้
ในทุกส่วนเลยลำตัวเพิ่นดีเนาะเพิ่นสมส่วนดีทั้งท้ายทั้ง
จ้ะ
หลังเพิ่น
เหลือ
นะครับทั้งหน้าตา
เหลือแค่ความสูงตอนนี้เพิ่นสูงร้อยสามสิบห้าก็
ครับ
เฮาไปรุ่นลูกเพิ่นเอาเพราะว่าในท้อง
รุ่นรุ่นลูกเพิ่นเอา ครับ โอเคครับพ่อขอบคุณครับผม โอ้งามงามหางกับย่างมักหางมักถ่ายเพิ่นครับบ่าวทน
จ้ะ
<laughs> ฟ้าวเลยครับพี่น้องครับ โอเคครับเอาบัดนี้ให้น้องหนุ่ยแนะนำพี่น้องเนาะ
จ้ะ
แม่นี่เพิ่นชื่อหยังครับน้องหนุ่ยครับ
ตัวนี้ชื่อแม่เพชรพารวยจ้ะ
แม่เพชรพารวยครับ
เป็นควายสาวฟันสองคู่หรือสามคู่นี่นะจ้ะเป็นควายสาวอยู่ได้จ้ะตัวนี้เป็นลูกแรกจ้ะ
อืม เป็นลูกแรก
จ้ะ
ครับ
ตัวนี้เบิ่งจากขนเพิ่นแล้วน่าจะเป็นควายควายมูล่าทั้งทั้งยุโรปนะจ้ะเพราะขนเพิ่นจะหนา
อ๋อ
จ้ะแต่ว่าเขาเพิ่นเริ่มเป็น
ผล
คันซ้อนควายไทยแล้ว
อ๋อคอนสอนควายไทยแล้ว
จ้ะเพิ่นจะหนางามจ้ะ ลำโครงสร้างใหญ่
หน้าสวยหน้าทางดังคมดีเนาะ
จ้ะ
ลูกไส้ลูกสาวครับ
ลูกสาวจ้ะ
ลูกสาวพ่อพ่อใดครับที่ผสม
ลูกสาวเก้าเจริญจ้ะ
โอ้ทายาทเก้าเจริญ
เขาตัวนี้เขาซื้อมาตอนมันท้องจ้ะ
ครับ
ลูกสาวเก้าเจริญแต่ว่าเริ่มมีอ่องแล้วเด้จ้ะ
เพิ่นห่วงลูกเพิ่นดิ
ได้
เป็นห่วงลูกจักหน่อยครับอาจสิบ่นิ่งปานใดได้อครับพี่น้องครับ
จ้ะ บ่นิ่งจ้ะตัวนี้บ่นิ่งปานใดแต่ว่าก็
อืม ครับ
บ่ฮ้ายจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นห่วงลูกเพิ่นซื้อเนาะ
จ้ะ
นะครับ
ตัวนี้
จักจักเดือนจ้ะหนูลูกลูกสาว
เดือนหนึ่งจ้ะเกิดพร้อมกับน้องเดือนเดือนชายพอดีอันนี้ซื้อเต็มเดือน
อ๋อ อ๋ออันนี้เต็มเดือนกับเดือนฉายนะครับเนี่ยเต็มเดือน
จ้ะ เกิดห่างกันมื้อหนึ่ง
โอ้หลังดีครับขาขายาวขนาดเลย
ขายาวจะยืดคือแม่เพิ่นจ้ะ
ขายาวครับ
แต่ว่าสีเพิ่นจะเป็นเพิ่นมีอ่องน้อยนึงแล้วแล้วก็สีเป็นสีน้ำตาลแล้วจ้ะ
สีออกสีน้ำตาลแล้วนะครับออกบอบอดำออกสีน้ำตาลจักหน่อยแล้ว
จ้ะ
ครับก็มีอ่องแล้วจะออกเป็นไทยแล้ว
จ้ะลูกเพิ่นเป็นตาซังจ้ะ
นะครับ เป็นตาสร้างขนาดเลย
แม่เพิ่นนี่แม่เพชรพารวยนี่สูงร้อยสี่สิบห้าประมาณนี้จ้ะ
สูงหนึ่งร้อย
ลูกแรก
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าลูกแรก
จ้ะ
นะครับตอนนี้น่าจะท้องว่างอยู่เนาะ
ท้องว่างจ้ะ
ยังยังไม่ได้ผสม
รอจับสัตว์
รอจับสัตว์ให้ลูกเพิ่นใหญ่จักหน่อยก่อน
จ้ะประมาณจากสองสามเดือนค่อยจะเริ่มผสมจ้ะ
จ้ะ จะเริ่มผสม นะครับ
พ่อหมุนท้ายให้เบิ่งแหน่
ครับไปเที่ยวนี้เป้าหมายเฮาครับตัวนี้เป็นไงเฮาเอาพัฒนาพัฒนาอยู่นี่บ่หรือว่าเฮาเปิดแบงค์พร้อม
เปิดแบ่งจ้ะถ้าเกิดพี่น้องสนใจนะจ๊ะ
เพิ่นอยากบ่นิ่งอยากปานใด
อืมถ้าพี่น้องสนใจเฮาก็เปิดแบงค์
จ้ะ
ครับเฮาก็สิเปิดโคมแม่ลูกเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับตัวนี้เฮาเปิดเวลาไปเลยครับน้องหนุ่ยครับ
เปิดไว้สามแสนเก้าจ้ะ
สามแสนเก้าหมื่นครับพี่น้อง
เก้าหมื่น จ้ะ ได้ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ฟ้าวครับพี่น้องครับฟ้าวเลยครับ
ราคาแบ่งปันอีหลีจ้ะ
มูลา สายต่าง ที่มีโครงสร้างความสูงเท่าไหร่ก่อนนะหนึ่งร้อย
ร้อยสี่สิบห้าสี่สิบหกประมาณประมาณนี้จ้ะ
ร้อยสี่สิบห้าสี่สิบหก นะครับได้ความยาว
ความยาวความหนา
หางยาวหนาครับมีลูกพร้อม
ลูกตัวแม่
ได้ลูกสาวพร้อม
จ้ะ
คมแม่ลูกแล้วครับพี่น้องครับสามแสนเก้า
จ้ะ แต่ลูกเพิ่นเป็นสะดือจุนจักหน่อยจ้ะ
อ๋อแต่ว่าลูกเพิ่นนี่เป็นสะดือนั่นจักหน่อยเนาะ
จ้ะเขาเขาจับเบิ่งแล้วเพราะว่า
ครับ
ไอ้เพิ่นพี่เพิ่นหมอเพิ่นบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ประมาณปีหนึ่งก็เซาจ้ะ เพราะว่ามันบ่มีเพิ่นบอกให้จับเบิ่งหูตรงสะดือแม่จ้ะอันนี้ก็เป็นความรู้ให้พี่น้องถ้าเกิดควายเป็นจั่งซี้เพิ่นให้จับคลำเบิ่งตรงสะดือถ้ามีหูถ้ามีหูใหญ่ๆนั่นคือเราต้องผ่า
อืม จ้ะจ้ะ
ถ้า
อ๋อ
ถ้าบ่มีหูนั่นหมายถึงว่ามันบ่เป็นหยังจ้ะใหญ่มามันก็จะยุบเข้าเพราะว่าแม่เพิ่นก็เป็นคือกันจ้ะมันจะน่าจะเป็นพันธุ์เพิ่นนำ
อืม อ๋อครับน่าจะเป็นพันธุกรรมจากแม่เพิ่นพร้อมเนาะ
จ้ะ
ครับถือว่าได้ความรู้เป็นความรู้ครับพี่น้อง
เพิ่นจะเป็นคล้ายๆงัวแม่จ้ะพอพอมันใหญ่มามันจะค่อยๆยุบแต่ว่ามันจะมียานๆหน่อยนึงคือแม่เพิ่นน่ะจ้ะ
ครับ ครับผม แต่ว่าลำตัวยาวยาวครับพ่อ
ครบทุกส่วนจ้ะ
หางหางก็สวยหางบ่ดอกพร้อม
จ้ะ
ลูกออกมาก็หางบ่ดอกเด้อครับพี่น้องหางดำเลย
จ้ะ ควายมูร่าอยู่นี่จะบ่ดอกจากโตเลยจ้ะ
ลูกก็ออกออก น้ำ น้ำตาล ครับ
น้ำนมดีเลี้ยงเลี้ยงลูกนี่
ที่หนึ่งเลย การเลี้ยงลูกนะจ๊ะ
ราคานี่ว่าโทษว่าเป็นราคาที่แบ่งปันอีหลีครับพี่น้องหาเสียบ่ได้แล้ว
สามแสนเก้ามาต่อรองเอาจ้ะ
นะครับมาต่อรองเอาเลยกับน้องหนุ่ยผู้ใดบอกเก่งกับต่อรองหลายๆ
<laughs> จ้ะเบิ่งลูกเบิ่งลูกเขาเอาจ้ะ
<laughs> เนาะ น้องหนุ่ยเนาะ เบิ่งลูกเพิ่นครับเนี่ยครับเบิ่งแข้งขาเพิ่นพุ่นน่ะมักยาวเลย นะครับ
เป็นตาซังพร้อมจ้ะมักเล่นน้ำคน
เป็นตาสร้าง นะครับ อนาคตไกลครับอนาคตไกลเลยนะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหาสายต่าง อยากได้ไปพัฒนานะครับไปได้เร็วพร้อมนะครับ
แม่เพิ่นห่วง
แม่เพิ่นก็สิฮ้องลูกจักหน่อย
<laughs> แต่แต่แต่ลูกเพิ่นหันมักเล่น
นะครับ โอเคครับผมน้องหน่วยไปไปเถอะเบิ่งสมาชิกตัวต่อไปครับ ขอบคุณครับพ่อ
เหลือตัวตัวสุดท้ายพอดีจ้ะพี่โจนตัวปิดพอดี
ตัวสุดท้ายเฮาครับพี่น้องครับปิดคลิปเฮานะครับ
จ้ะตัวนี้ซื้อแม่คำแพงกับน้องดอลล่าแล้วจ้ะ เป็นแม่กับลูกกัน
อืม
ตัวที่หนุ่ยจับอยู่นี่ซื้อน้องดอลล่าจ้ะเป็นลูกสาวของแม่คำแพงตัวข้างหลังนั่น
ครับ
กับพ่อเพิ่นคือเบิ่มพันล้านจ้ะ ตัวนี้อายุปีสองเดือนจ้ะ
หนึ่งปี
วันที่ยังไม่ทันได้ครบสองเดือนดีวันที่ยี่สิบห้าจะครบสองเดือนครบปีสองเดือน
ยังบ่ครบปีสองเดือนเต็มแต่ว่าความสูงสูงคักขนาดครับพี่น้อง
ประมาณเกือบร้อยสามเก้าแล้วจ้ะสามแปดสามเก้า
ผู้หนาป๊าด ร้อยสามเก้าสิเขาร้อยสี่สิบแล้วครับพี่น้องครับค่อยปีสองเดือน
จ้ะ จ้ะ
นะครับพอเบิ่มเนาะ
จ้ะพอเบิ่มพันล้าน
พอเบิ่มพันล้านเป็นลูกสาวพร้อมครับพี่น้องครับน้อง
ตัวตัวแม่แล้วจ้ะน้องดอลล่า
ลอลล่า ครับตัวนี้นำมาประจำการอยู่ฟาร์มมาดนยังครับน้องหน่วยครับ
นำมาตั้งแต่เจ็ดเดือนจ้ะ
อายุเพิ่น
เจ็ด แปดเอ้ยเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เอ้ยเจ็ดเดือนแล้วจ้ะ
เจ็ดเดือน เจ็ดเดือนแล้ว
จ้ะ
นะครับ
นำมาตั้งแต่เจ็ดเดือนเลย
เนี่ยครับ เพิ่นก็จะได้ความสูงเนาะแข้งขาเพิ่นคอขาเพิ่นยาว
ความสูงจ้ะ นั่นจ้ะ
ครับคอขาเพิ่นยาวกับแม่เพิ่นป๊าดเบิ่งแม่เพิ่นครับพี่น้อง
เพิ่นจะซ้ำแม่แล้วจ้ะ
<laughs> ที่ซ้ำแม่แล้วแม่กับมักใหญ่เลยครับ
ค่ะ
เบิ่งนะครับเบิ่งอ่องเบิ่งไงเออมักพร้าวเพิ่นน้องหน่วย
จ้ะ
บักใหญ่เลย นะครับ
ตัวนี้จะก๊อปแม่มาหลายเลยแต่ว่าเขาเพิ่นน่าจะออกออกเป็นควายไทยแล้ว
อืมออกมาเป็นควายไทยแล้ว
จ้ะ จ้ะ
นะครับเพราะว่าแม่เพิ่นยังยังเป็นมูลาแต่ว่าลูกสาวเนี่ยเป็นควายไทยแล้ว
จ้ะ
นะครับ เป็นเป็นลูกตัวที่ใดครับน้องดอลลาร์เฮาครับ
เป็นลูกตัวที่สี่จ้ะ
ตัวซีเนาะ แม่เพิ่นนี่อายุประมาณ
แม่ค้ำแพงนั่นน่าจะประมาณหกเจ็ดปีแล้วจ้ะ
หกเจ็ดปีความสูงเพิ่นแม่เพิ่นหลายปานใดครับ
ร้อยห้าสิบสี่จ้ะ ร้อยห้าสิบสี่
ความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสี่
ตอนนี้สถานะท้องกับภูเขาไฟจ้ะ
โอ้จักจักเดือนครับ
ท้องภูเขาไฟเจ็ดเดือนเจ็ดแปดเดือน
เดือนกุมภาครบรอบวันที่ที่สามกุมภา
แปดเดือนจ้ะ
อ๋อสามกุมภานี่คือครบรอบกำหนด
ควายจะ
ครบรอบจะจะคลอด
กำหนดคลอดค่ะ
จะคลอด โอ้มีลายโตครับหลังปีใหม่
แม่นี่ที่ว่าเขานำเข้ามาในราคาแม่เพิ่นล้านหนึ่งลูกเพิ่นห้าแสนจ้ะ
โอ้แม่แม่คำแพงนี่คือค่าตัวเพิ่นที่นำเข้ามาหนึ่งล้านบาท
ล้าน จ้ะ
ลูกสาวดอลลาร์ก็ห้าแสน
ห้าแสนห้าแสนสองหมื่นจ้ะ
ห้าแสนสองหมื่นนะครับ
จ้ะ
แล้วประเทศนี้พี่น้องชมคลิปแล้ว ตอนนี้เฮาเป้าหมายเป็นไงครับเฮาพัฒนาอะไรนี่บ่หรือว่าเฮาเปิด
กะแนวเรานำเข้ามามาแพงแล้วเนาะจ้ะถ้าผู้ใดมักคิดว่าคิดว่ามักแท้ก็มามาเบิ่งได้แต่ว่า ความที่เราตั้งใจนำเข้ามาคือว่า จะเอามาพัฒนาใส่กับสายควายไทยเราจ้ะ
ครับ
เพราะว่าตรงสองตัวนี้คือเพิ่นรู้จักความเพิ่นนิ่งจ้ะแล้วก็
โอ้นิ่งแห้งหลาย
โครงสร้างเพิ่นใหญ่จ้ะ เนี่ยจ้ะแล้วพัฒนาการน้องดอลลาร์นี่ ปีสองเดือนร้อยสี่สิบเกือบร้อยสี่สิบนะจ๊ะมันก็เลยแบบเฮ็ดให้เราแบบ
นี่ครับอ๋อ
มีกำลังใจในการพัฒนาจ้ะ
ยาวยาวยาว
แล้วท้ายสูงพร้อม
ครับ ในความยาวความสูง นะครับ
คิดว่าร้อยหกสิบน่าจะมีจ้ะน้องดอลลาร์
เนี่ย น่าจะมีเนาะน่าจะ
จ้ะ
แน่นอนเลยครับพี่น้องครับ <laughs> แต่ว่าถ้าพี่น้องชมคลิปกับตอนนี้เขากับเปิดแบงค์พี่น้องคอยโทรหาน้องหนุ่ยเนาะอาจจะเป็นราคาหลังไมค์
จ้ะ
นะครับราคาหลังไมค์ก็ได้เรียกว่าโทรหาน้องหนุ่ยได้เลย
จ้ะ
นะครับตอนนี้อนาคตไกลครับพัฒนาไปเร็วๆนะครับ
จ้ะ พ่อโชว์
เดี๋ยวให้พ่อไว้ที่นี่ ยางจุงว่นแม่เพิ่นนะครับอ๋อใหญ่แห้งหลายครับ
โชว์แม่เพิ่นแหน่
หลังจากที่ยางว่นนี่เดี๋ยวเฮาจะได้เก็บภาพ มูลาเฮาที่อยู่ในฟาร์มเฮาครับพ่อ พุ่นนะอ๋อ
ปานสร้างแม่มอดจ้ะ
ใหญ่คักใหญ่คัก
หาคนไปเหยียบขี้ตุ่ม
เป็นยักษ์ใหญ่เลยครับพี่น้องครับเป็นสายต่างที่ใหญ่ขนาดเลย นะครับ
มันปวดขี้
ปวดขี้สิ
ตอนนี้ท้องใหญ่แล้ว
โอ้เพิ่นสิไปอาบน้ำตัว
กุมภา
เพิ่นอยากไปอาบน้ำ
ครบรอบเพิ่นเนาะเบิ่งถ่ายเพิ่นครับพี่น้องครับ
ฮะ
แต่ว่าขนหางเพิ่น ถ่ายเพิ่นหมักหนาเลย
จ้ะ
พอดีของสายต่างกับเป็นไงครับน้องหนุ่ยครับที่นำมา
สายต่างคือเอ่อมันกินเก่งจ้ะมันพัฒนาการมันเร็วนำจ้ะ แล้วก็เพิ่นก็ความรู้จักความก็บ่ต่างจากควายไทยจ้ะ นี่ก็เลยว่า เราพัฒนาตามจินตนาการจ้ะเรามักจั่งใดเราก็เอามาจั่งซั้น
นะครับประเด็นนี้ครับน้องหนุ่ยก่อน อีกคลิปหนึ่งเนาะคลิปนี้ก็ก่อนจากพี่น้องเข้าไป
จ้ะ
นะครับก็ คลิปนี้ก็มีสายต่างหลายตัวนะครับฝากถึงในเรื่องของการพัฒนาสายต่าง
จ้า
แล้วก็พัฒนาควายไทยเฮาในยุคสมัยนี้
จ้า
ครับเพราะว่าจะเป็นมือใหม่ที่อยากหันเข้ามาเลี้ยง
จ้า
นะครับฝากถึงฟาร์มมาพร้อมฝากนะครับ
จ้าจั่งใดก็ถ้าเกิดว่าสนใจสายต่างก็อย่าลองเบิ่งตัวแท้จ้ะเพราะสายต่างนิสัยมันจะค่อนค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยากให้มาเบิ่งมาเบิ่งตัวแท้ถ้าเรามักน่ะจ้ะ ถ้าเรามักถ้าเราคิดว่าเรามักบ่ต้องบ่ต้องแคร์ไผเรามักสายต่างเราก็ลองสายต่างได้จ้ะควายทุกตัวมันมีมันมีคุณค่าในตัวของมันจ้ะสายต่างมันก็สามารถสร้างมูลค่าได้คือกันจ้ะขอแค่เราเรามัก แล้วก็ลงมือเลยจ้ะ
ลงมือเฮ็ดเลยลงมือทำเลยครับพี่น้องครับ
จ้ะ
มักสิ่งใดที่เฮามักแล้วก็เฮ็ดสิ่งนั้นเนาะ
จ้ะ
เฮาเฮ็ดแล้วเราจะได้มีความสุขก็จะเดินไปได้เร็วนะครับที่สำคัญคือเฮาบ่ท้อพร้อม
จ้ะ จ้ะ
นะครับ
ถ้าเกิดอยากมาเบิ่งงานอ่าสายต่างก็มาได้จ้ะฟาร์มของเราก็ตั้งอยู่บ้านนาคำน้อยตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นมาบ่ถูกก็เบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าแปด เก้าห้าเก้าสามจ้ะ
ครับผมปักหมุดมาได้เลยเนาะตั้งจี
จ้ะ
พี เอส มาได้เลยนะครับ
จ้ะ
ชนัฐปภาฟาร์ม
จ้ะ
นะครับบ่ไก่นะครับมื้อนี้สุดท้ายครับบ่าวโทนคนโกจากช่องอีสานบ้านนาพะเลาะขอบคุณน้องหนูหลายๆขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับมื้อนี้ได้รับเกียรติจากคุณพ่อโยธิน นะครับพาพี่น้องเฮาชมสมาชิกในฟาร์มทุกตัวเลย นะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับที่ติดตามช่องบ่าวโทนที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับพ่อครับขอบคุณครับน้องหนุ่ยครับครับ